Đây là bảng xếp hạng của các tay gôn nam trong ngày thi đấu cuối cùng. Lúc này thì Kamalat đang một mình dẫn đầu với 18 cái âm và tạo cách biệt 3 gậy so với Itipat ở vị trí thứ hai. Trong khi đó Nguyễn Anh Minh thì đang ở vị trí đồng hạng tư với 11 cái âm.
นี่สรุตวงชัยสิทธิ์ครับ กลุ่มนี้มีนักกอล์ฟเวียดนามอีกคนหนึ่งที่สกอร์เริ่มต้นจาก9 under นะครับนั่นคือ เหวียนอังมิน เบอร์1 Asian Development Tour โอเคครับโอเคอิทธิพัฒน์มีโอกาสได้ลุ้นครับ มีโอกาสได้ลุ้นผู้ชายถือว่าน่าจะอยู่ที่2คนเป็นหลักแต่ผู้หญิงนี่ยังสูสีกันอยู่หลายคนทีเดียว เพื่อเป็น13 under ครับ เยี่ยมมากครับโจจนัท กามาลาดพัดเบอร์ดี้ วันนี้ได้ชมกันหลายกวนหน่อยครับ ทั้ง โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับโอ้โหถ้วยนี่ถ้าต้องมีสลักชื่อนี่สลักไว้ก่อนเลยดีไหมไป20 under แล้วครับโอ้โหกามาลาดนาวเมืองรัก สวยงามครับ ภูมิพัทรพงษ์นี่ไม่ได้อยู่เป็นที่3เดี่ยวนะเพราะว่าเจอ3เบอร์ดี้ติดต่อกันของจนัสสกุลพลไพศาล เอาเจ้าตัวบอกเบาครับเบาเบาครับเบาอยู่จริงๆครับโอ้โห ร้ายมากครับร้ายมาก ใช้ได้เลยครับโอเคครับภูมิพัทรพงษ์ เลยชุกอ่านนะครับว่าน่ารักจริงๆคือหน้าคล้ายๆมีความคล้ายแวบแรกผมนึกว่าว่านจารวีบุญจันทร์นะครับ นี่โปรเฟิร์สกิติพงศ์ กิติพงษ์ไพฑูรย์เจริญสุขไหลเข้ามาแล้วครับ นี่มันเจาะตำแหน่งหลุมซ้ายหลังซึ่งเลยเนินเนี่ยเป็นไปทางลงที่ กองเชียร์วาริศบ้านทอนก็ต้องรอสักครู่ครับ อันนี้โคสุเกะนะครับไม่ใช่ภูมิพัทรพงศ์กราฟิกขึ้นผิดคน กิติพงษ์ไพฑูรย์เจริญสุข วันนี้เกินมาหนึ่งคือจริงๆมาดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าหลุม10เนี่ยไปออก quadruple bogey ครับก็คือพา4ออก8นะครับของกิติพงษ์เสียไป3แต้มเลยครับ สรุตวงชัยสิทธิ์ โอ้น่าสนใจนะครับใช้เวชแต่จับเหมือน The Claw ครับเหมือน Pencil Grip โอ้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับวิธีการจับของสรุตวงชัยสิทธิ์เดี๋ยวต้องเจอตัวต้องถามครับว่าถ้าชิปรอบๆกรีนทำแบบนี้บ่อยๆหรือเปล่าหรือว่าระยะไหนที่เลือกทำครับอันนี้แอบสนใจนิดหนึ่ง โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้โอ้โหใช้ได้แบบไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้โหนักกอล์ฟเจ้าถิ่นนี่เขาอ่านลายเฉียบขาดพัดดีใช้ได้ครับ11 under อมรินทร์ช็อต2ช็อต2จากตรงนั้น เหลือ175หลาโดยประมาณนะครับ เพราะเจาะหลุมอยู่หลังสุดเลยครับ แม่ร้องโอกันมาข้ามเนินไหมอมรินทร์ไกรวิเชียรได้ลุ้นเบอร์ดี้ครับ ในระยะพอๆกันกับกำมราชนาเมืองรักเลยนะครับ แต่โอกาสมันน้อยครับมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับใน category หนึ่งนี่เข้าใจว่าน่าจะมีแบบ top 200 ของโลกได้สิทธิ์มาเล่นเลย อิทธิพัฒน์ระเบิดทรายมันเนียนกริปครับเนียนกริป โอเคครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ20 under ครับ วันนี้ตี67กำมราชนาเมืองรักเป็นแชมป์คนแรกของ Trang An Open เป็นประวัติศาสตร์ของ กอล์ฟไทยนะครับที่ได้มาแข่งขันกันที่เวียดนามท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นของ ชาวเวียดนาม